ให้ดูภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะมีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในภาคเหนือที่มารวมตัวกันเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาข้าวโพดครับหลังประสบปัญหาราคาข้าวโพดตกต่ำอย่างเช่นที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือที่เพชรบูรณ์รวมตัวกันปิดถนนครับบริเวณสี่แยกราหุลอำเภอบึงสามพันเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาราคาข้าวโพดตกต่ำตอนนี้เหลือแค่กิโลกรัมละ 3-4 บาทเท่านั้นตัวแทนเกษตรกรที่เข้าร่วมการชุมนุมก็บอกว่าปีนี้ต้นทุนการเพาะปลูกมันสูงขึ้นมากครับทั้งค่าปุ๋ยค่ายาแต่ราคาขายผลผลิตกลับตกต่ำลงมากเช่นกัน แถมโรงงานก็ยังจำกัดปริมาณการรับซื้อด้วยนะครับส่งผลให้ชาวไร่เนี่ยไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ได้ตามกำหนดจึงขอให้รัฐบาลเร่งลงมาแก้ปัญหาหน่อยนะครับ เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงรายครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดประมาณ100คนรวมตัวกันหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงรายยื่นหนังสือส่งไปให้กับรัฐบาลในการช่วยเหลือพยุงราคาผลผลิตข้าวโพดให้สูงขึ้นหน่อยเนื่องจากปัจจุบันราคาตกต่ำล่าสุดครับจุดรับซื้อหลายแห่งก็หยุดการซื้อ ก็ไม่มีตัวแทนที่จะรับซื้อข้าวโพดแล้วนะครับคุณผู้ชมเกษตรกรเนี่ยบอกว่าราคาปุ๋ยยาฆ่าแมลงแล้วก็เมล็ดพันธุ์ปีนี้สูงมากครับมันสวนทางกับราคาผลผลิตที่รับซื้อทำให้ขาดทุนจึงอยากจะให้ช่วยสักกิโลกรัมละ7 บาทหาแนวทางในการแก้ปัญหาระยะยาว โดยกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดระบุว่าหลังจากนี้จะคอยติดตามว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะแก้ไขปัญหาอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่หรือถ้าไม่มีอะไรออกมาหลังจากนี้เกษตรกรบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งและคาดว่าคนน่าจะมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ